บาสแปง เอ็ม แล้วก็โอมเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันครับ อายุราว 20 ต้นๆ พวกเขาชอบทำคลิปลง YouTube แนวล่าท้าผี ท้าความกลัวเพื่อเอายอดวิว วันนั้นพวกเขาเลือกไปโรงพยาบาลร้าง ที่เคยเป็นสถานที่ทำคลอดชื่อดัง แต่ปิดไปหลายสิบปี หลังเกิดคดีสะเทือนขวัญ ว่ากันว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง เสียชีวิตพร้อมลูกในท้องในห้องคลอด ตั้งแต่นั้นมา โรงพยาบาลก็เริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาด จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้อีกเลย ทั้งสี่คนมาถึงตอน4 ทุ่ม บรรยากาศรอบตัวเงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงใบไม้ตก พวกเขาเปิดกล้อง เดินสำรวจทีละชั้น จนถึงห้องคลอดที่อยู่ท้ายสุดของตึก แป้งบ่นว่าได้กลิ่นคาวเลือด บาสหัวเราะแล้วแกล้งพูดว่า คงผีแม่ลูกมารอคลอดอยู่มั้ง ฮ่าฮ่า ทันใดนั้นกล้องก็ดับ ไฟฉายก็ดับ ทุกอย่างมืดสนิทอยู่เกือบครึ่งนาที ก่อนจะติดขึ้นมาใหม่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครรู้ว่ามีบางอย่างตามออกมาด้วยแล้ว หลังจากคืนนั้น แป้งเงียบ เธอไม่พูดเล่น ไม่หัวเราะเหมือนเดิม เวลากลางคืน เธอมักสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เธอ ทุกคืนเธอลองสวดมนต์ ลองเปิดธรรมะฟัง แต่ก็ไม่หาย แป้งเริ่มโทรหาโอม แล้วพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ว่า มันไม่ยอมไป มันโกรธ มันจะเอาคืน คืนสุดท้ายก่อนเธอตาย เธอส่งข้อความเสียงเข้ากลุ่มไลน์ว่า บาส เอาของเขาไปใช่ไหม แล้วทุกคนก็ไม่ได้ยินเสียงเธออีกเลย วันรุ่งขึ้น มีคนพบศพเธอในห้องน้ำของหอพัก ร่างของเธอนั่งฟุบกับกำแพง มือทั้งสองเต็มไปด้วยแผลข่วน เหมือนพยายามหนีอะไรบางอย่าง และปากของเธอเหมือนถูกฉีกกว้างออกเองจนเลือดทะลัก บาสไม่พูดอะไรเกี่ยวกับข้อความสุดท้ายของแป้ง แต่โอมเริ่มสงสัย เพราะบาสทำตัวแปลกๆ เขามักพกกระเป๋าสะพายติดตัวตลอดเวลา ไม่ยอมวาง คืนหนึ่ง โอมไปหาบาสที่ห้อง บอกว่า มึงเคยได้ยินเสียงเด็กทารกร้องตอนตี 2ไหม โอมหัวเราะนิดๆ แล้วบอกว่า มึงคงเครียดไป แต่หลังจากวันนั้น บาสไม่ไปเรียน ไม่โพสต์คลิป แล้วหายไปเงียบๆ จนเพื่อนๆต้องแจ้งตำรวจ สุดท้ายตำรวจตามเจอรถบาสที่จอดอยู่ในซอยเปลี่ยว เครื่องยนต์ยังติดอยู่ แต่บาสนอนตายคาพวงมาลัย กล้องหน้ารถบันทึกภาพไว้ตอนที่บาสหันไปมองเบาะหลัง แล้วร้องลั่น ตามด้วยเสียงกระจกแตกร้าว จากนั้นก็เงียบ พอตำรวจเปิดกระเป๋า เจอผ้าขาวบางๆ เลือดเกรอะกรัง ม้วนอยู่ในถุงพลาสติกกับกำไลเด็กทารกสีทอง นั่นแหละครับ สิ่งที่เขาขโมยออกมาจากลิ้นชักในห้องคลอด เอ็มเป็นคนถ่ายคลิปตอนนั้น เขาก็เริ่มไม่สบายใจเหมือนกัน เขาพยายามลบคลิปออกจากคอม แต่ไฟล์มันลบไม่ออก เขาลงมือฟอร์แมตทั้งเครื่อง แต่คอมพัง คืนนั้นเอ็มโทรหาโอมกลางดึก พูดว่า มึง กูรู้แล้วว่ามันมาจากอะไร แต่กูไม่ทันแล้ว แล้วเอ็มก็เงียบไป พอถึงเช้า หอพักของเอ็มมีคนมุงเต็มไปหมด ศพของเอ็มตกลงมาจากชั้น 6 ข้อมือซ้ายขาดไปครึ่งท่อนเหมือนพยายามเกาะอะไรไว้ก่อนร่วง คนที่อยู่ชั้นเดียวกันบอกว่าก่อนเอ็มตกได้ยินเสียงเหมือนผู้หญิงกรีดร้องยาวๆ ดังลั่น แต่พอวิ่งออกมาดู กลับไม่มีใครเลยนอกจากเอ็ม โอมเสียใจมาก เขาเริ่มนั่งสมาธิ ถือศีล หยุดเล่นโทรศัพท์ และเริ่มย้อนดูคลิปวิดีโอในกล้องโกโปร เขาเจอบางช่วงที่ไม่มีใครเคยดูมาก่อน ช่วงที่บาสเดินเข้าห้องคลอด เป็นคนสุดท้าย แล้วแอบเปิดลิ้นชักข้างเตียง หยิบของบางอย่างออกมาใส่กระเป๋า โอมรู้ทันทีว่านั่นแหละคือต้นเหตุ และมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่นๆแบบล่าท้าผี มันคือการลบหลู่ความเจ็บ ความตาย ความสูญเสียของคนที่เคยเจ็บปวดในที่แห่งนั้น โอมตัดสินใจ บวชและบวชไม่สึก ท่านบอกเพียงว่า ผมทำให้เพื่อนตายไป3 คน แต่ผมขอใช้ชีวิตที่เหลือ ชดใช้กรรมให้พวกเขาและดวงวิญญาณที่เจ็บปวด สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับเพื่อนของผม เรื่องราวที่ทำให้พวกเราเข้าใจเลยว่า สิ่งลี้ลับนะมีอยู่จริง และการลบหลู่ไม่ใช่เรื่องที่ควรทำเลยแม้แต่น้อย เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว พวกผมมีกันอยู่5 คน คือผม นนท์ บาส ตั้ม เมย์ และการ พวกเราเป็นกลุ่มเพื่อนซีที่ชอบเรื่องท้าทาย ชอบพิสูจน์อะไรแปลกๆ โดยเฉพาะเรื่องผีๆสางๆ ช่วงนั้นมีข่าวลือหนาหู เกี่ยวกับวัดร้างกลางป่าแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าของจังหวัด สมมุติว่าเป็นจังหวัด A ชาวบ้านแถวนั้นเล่ากันปากต่อปากว่าวัดนี้เฮี้ยนมาก มีผีดุสิงสถิตอยู่ โดยเฉพาะผีคนแก่ตัวสูงใหญ่ ที่คอยหลอกหลอนคนที่ผ่านไปมา บางก็ว่าเห็นมันยืนจ้องหน้าจากในเงามืด บางก็ว่าได้ยินเสียงหัวเราะแห่โพยชวนขนลุกแน่นอนครับ ด้วยความเลือดร้อนและอยากรู้อยากเห็นของพวกผม ข่าวลือนั้นยิ่งกระตุ้นให้พวกเราอยากไปพิสูจน์ พวกผมตกลงกัน พวกเรา5 คนขับรถกระบะเก่าๆของบาสเข้าไปในเส้นทางลูกรังที่มุ่งหน้าสู่วัดร้าง สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ทึบ กิ่งก้านสาขาแผ่ปกคลุมจนแทบไม่มีแสงไฟหน้ารถเล็ดรอดไปได้ พอไปถึงบริเวณวัดร้าง สภาพที่เห็นตรงหน้าคือความทรุดโทรมของโบสถ์วิหารศาลา ที่ผุพังไปตามกาลเวลา เถาวัลย์เลื่อยปกคลุมไปทั่ว มองเห็นรูปปั้นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่กลางแจ้ง แต่กลับดูน่ากลัวมากกว่าน่าเลื่อมใส พวกเราเดินสำรวจไปรอบๆวัดทุกย่างก้าวเงียบกริบ มีแค่เสียงใบไม้แห้งกรอบที่ดังอยู่ใต้ฝ่าเท้า บรรยากาศวังเวงจนรู้สึกเย็นยะเยือกจับใจ ทั้งที่อากาศก็ไม่ได้หนาวเย็นเลย เมย์เริ่มรู้สึกไม่ค่อยดี เธอเป็นคนเดียวในกลุ่ม ที่เชื่อเรื่องพวกนี้มากกว่าคนอื่น เธอจับแขนผมแน่น นนท์เรากลับกันเถอะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย แต่ด้วยความคึกคะนองของพวกผู้ชายบาสเลยพูดขึ้นมาขำๆ อะไรวะเมย์มาถึงนี่แล้วจะกลับแล้วหรอ ไหนๆก็มาแล้วก็สำรวจให้ทั่วก่อนสิ พวกเราเดินเข้าไปในโบสถ์ที่พังทลาย ผนังปูนกระเทาะออกเป็นหย่อมๆ มองเห็นโครงสร้างไม้ที่ผุพัง แท่นบูชาพระพุทธรูปว่างเปล่ามีแค่ซากธูปเทียนที่หลงเหลืออยู่ กลิ่นสาบของความเก่าแก่ และกลิ่นอับชื้นคล้ายคลุ้งไปทั่ว ขณะที่พวกเรากำลังสำรวจอยู่ ทันใดนั้นก็มีเสียงคล้ายคนลากอะไรบางอย่าง ดังมาจากด้านหลังโบสถ์เสียงนั้นค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆตำรีบยกไฟฉายส่องไปต้นเสียง แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดมิด จู่ๆการก็ร้องเสียงหลง เฮ้ย นั่นอะไรวะ พวกเราหันไปมองตามที่การชี้ แสงไฟฉายสาดส่องไปกระทบกับเงาร่างสูงใหญ่ ร่างหนึ่งที่ยืนนิ่งอยู่ตรงมุมมืดของโบสถ์ ร่างนั้นดูใหญ่โตผิดปกติ เหมือนคนแก่หลังค่อม สูงเกือบจะถึงเพดานที่พังทลาย ใบหน้ามองไม่ชัดเจน เพราะอยู่ในเงา แต่สัมผัสได้ถึงความน่ากลัวที่แผ่ออกมา พวกเราทุกคนยืนนิ่ง ตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจและหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับ หรือส่งเสียง เงาร่างนั้นค่อยๆขยับ ช้าๆ ช้าๆ เหมือนมันกำลังเดินเข้ามาหาพวกเรา ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ เมกรีดร้องเสียงหลง เธอคว้าแขนผมแล้วดึงให้วิ่งออก มันไม่ใช่เสียงหัวเราะของคนแน่นอน พวกเรากระโดดขึ้นเว็บ บาสรีบสตาร์ทเครื่องยนต์ แล้วเหยียบคันเร่งมิด พวกเราขับออกมาจากวัดร้างด้วยความเร็วสูง ทิ้งความมืดมิดและความน่ากลัวไว้เบื้องหลัง หลังจากคืนนั้น ทุกคนก็โล่งใจที่รอดออกมาได้ แต่ดูเหมือนการจะไม่เหมือนเดิม วันรุ่งขึ้นการเริ่มมีอาการแปลกๆ เขาจะนั่งเหม่อลอย พูดจาคนเดียว บางครั้งก็กรีดร้องออกมากลางดึก บอกว่ามันมาแล้ว มันจะเอาไปอยู่ด้วย มันมาจ้องหน้ากูทุกคืนเลย พวกเราพยายามปลอบการ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นที่วัดร้าง การก็เอาแต่พูดจาไม่รู้เรื่อง เขาบอกว่าเห็นคนแก่ ตัวสูงใหญ่หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวมายืนจ้องหน้าเขาที่หน้าต่างห้องนอนทุกคืน แล้วก็พูดว่ากูจะเอามึงไปอยู่ด้วย มึงลบหลู่กู พวกเรางงกันมาก ลบหลู่อะไร พวกเราก็แค่อยากพิสูจน์ ไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่ใครเลยนี่นา อาการของการหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ยอมกินข้าว ไม่ยอมนอน ผอมซูบลงอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาโหลลึกคล้ำมีแต่ความหวาดกลัวอยู่เต็มไปหมด บางครั้งเขาก็จะชี้ไปที่มุมห้อง แล้วบอกว่า นั่นไง มันมาแล้ว มันมาจ้องกูอีกแล้ว ทั้งๆที่พวกเราไม่เห็นอะไรเลย พวกเราเป็นห่วง สุดท้ายพ่อแม่ของการตัดสินใจพาการไปหาหลวงพ่อกะจิ ชื่อดังในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านในละแวกนั้น เมื่อไปถึงกุฏิหลวงพ่อ การยังคงมีอาการหวาดกลัว ตัวสั่นไม่หยุด หลวงพ่อมองหน้าการนิ่งๆ แล้วถอนหายใจเฮือกหนึ่ง โยมไปทำอะไรที่ไม่สมควรมาใช่หรือไม่ หลวงพ่อเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่สงบ แต่แฝงไปด้วยความเมตตา การไม่ตอบ เอาแต่มองซ้ายมองขวาด้วยความหวาดกลัว หลวงพ่อจึงหยิบขันน้ำมนต์ขึ้นมา แล้วเริ่มท่องบทสวดมนต์ศักดิ์สิทธิ์ พรมน้ำมนต์ลงบนศีรษะของการ ทันทีที่น้ำมนต์สัมผัสผิวกาย การก็กรีดร้องเสียงดัง ตัวเกร็งกระตุกอย่างรุนแรง เหมือนโดนไฟฟ้าช็อต พวกเราตกใจมาก พยายามจับตัวการไว้ไม่ให้ดิ้น หลวงพ่อยังคงสวดมนต์ต่อไปเรื่อยๆ สักพักอาการของการก็ค่อยๆสงบลง เขายังคงดูอ่อนเพลีย แต่สีหน้าดูดีขึ้นกว่าเดิมมาก ดวงตาที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เริ่มมีแววปกติกลับคืนมา หลวงพ่อ พวกเราทุกคนมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ลบหลู่เหรอครับหลวงพ่อ พวกผมไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่ใครเลยครับ บาสรีบพูดขึ้นหลวงพ่อจึงหันไปมองหน้าการ โยม ลองคิดดูให้ดีๆ ว่าโยมไปทำอะไรที่ไม่สมควรที่วัดร้างนั้น การหลับตาลงนิ่งๆ เหมือนพยายามนึกอะไรบางอย่าง สักพักเขาก็ลืมตาขึ้นมา ใบหน้าซีดเผือด ผมไปยืนฉี่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งครับหลวงพ่อ ต้นไม้ที่มันมีศาลเก่าๆ ตั้งอยู่ข้างล่างนะครับ การพูดเสียงสั้นๆ คำพูดของการทำให้พวกเราทุกคนถึงบางอ้อ ตอนนั้นพวกเรากำลังเดินสำรวจวัดร้างอยู่ แล้วการปวดฉี่ เขาเลยเดินแยกตัวออกไปหาที่ลับตา ซึ่งก็คือใต้ต้นไม้ใหญ่ ที่พวกเราเห็นว่ามีศาลเก่าๆตั้งอยู่ ศาลนั้นดูเก่าแก่มากจนแทบจะผุพังไปหมดแล้ว ตอนนั้นพวกเราก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่าเป็นศาลร้างธรรมดาธรรมดา หลวงพ่อพยักหน้าช้าๆ นั่นแหละคือสิ่งที่โยมไปลบหลู่ ศาลนั้นเป็นที่สิงสถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลพื้นที่นั้นมานาน การที่โยมไปยืนฉี่รดโคนต้นไม้ที่มีศาลอยู่ ถือเป็นการไม่ให้เกียรติและลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางอย่างรุนแรง ทุกคนถึงกับขนลุกซู่ ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องเล็กๆ แค่นี้จะทำให้การต้องมาเจอเรื่องร้ายแรงขนาดนี้ หลวงพ่อจึงบอกว่า วิญญาณเจ้าที่เจ้าทางตนนั้นโกรธแค้นมาก จึงตามมาหลอกหลอนเพื่อจะเอาชีวิตโยมการไปอยู่ด้วย โชคดีที่โยมมาทันเวลา หลวงพ่อทำพิธีรดน้ำมนต์ให้การอีกครั้ง และมอบพระเครื่องให้การห้อยติดตัวไว้ จากนั้นก็บอกให้พวกเราพาการกลับไปที่วัดร้างแห่งนั้นอีกครั้ง เพื่อทำพิธีขอขมาต่อหน้าศาลเก่าที่การไปลบหลู่ แม้จะยังรู้สึกกลัว แต่พวกเราก็ไม่มีทางเลือก เพื่อให้การหายเป็นปกติ พวกเราจึงพาการกลับไปที่วัดร้างอีกครั้งในวันรุ่งขึ้น ครั้งนี้ไปตอนกลางวัน และมีหลวงพ่อเกจิไปด้วย เมื่อไปถึงศาลเก่าใต้ต้นไม้ใหญ่ หลวงพ่อก็เริ่มทำพิธีขอขมา การนั่งคุกเข่าสำนึกผิด กล่าวขอโทษต่อหน้าศาลที่เขาได้ล่วงเกินไป หลวงพ่อพรมน้ำมนต์และท่องบทสวดมนต์เพื่อขอขมา และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อภัย ขณะที่ทำพิธีอยู่ จู่ๆ ก็มีลมพัดโชยมาบูบใหญ่ ทั้งที่ไม่มีลมแรงเลยแม้แต่น้อย ใบไม้ที่แห้งกรอบบนพื้นดิน หมุนวนขึ้นไปในอากาศราวกับมีพลังงานบางอย่าง หลังจากทำพิธีเสร็จ การก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างหลุดออกจากตัว เขารู้สึกโล่งสบายอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน อาการหวาดกลัวต่างๆ ก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง ใบหน้าของเขากลับมาสดใสอีกครั้ง หลวงพ่อบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางให้อภัยโยมแล้ว ต่อไปนี้ขอให้โยมทุกคนจดจำไว้ว่า การไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่ที่มีความเชื่อ อย่าได้กระทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมเป็นอันขาด เพราะสิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริง และบางครั้งก็อาจมีฤทธิเดชที่เราคาดไม่ถึง ตั้งแต่นั้นมา การก็กลับมาเป็นปกติ เขากลับมาใช้ชีวิตได้ตามเดิม แต่บทเรียนครั้งนี้ทำให้พวกเราทุกคนจดจำไปจนตาย ว่าการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น และสิ่งที่มองไม่เห็นนั้น บางครั้งก็อยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิด มากมากมากกว่าที่คิด หวังว่าเรื่องราวนี้จะถูกใจนะครับทุกคน และอย่าลืมนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง อย่าได้ลบหลู่เป็นอันขาด วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ